วกเฮาคนภายใต้เกิดมาร่วมศาสนา เกิดมาในโลกาแผ่นดินตอนนี้ คนมีก็หลายล้น คนจนก็มีมาก คนอดอยากก็พองนั่นหลายล้นชื่อว่าคน ผู้บ่จนก็มีล้น ปนเปอยู่ห้อยบ่อน ทั้งผู้หลับผู้นอนบ่ทันฮู้เหตุเรื่องทันเข้าศาสนา ตื่นขึ้นมาแต่เด้อเจ้า ไผผู้นอนบ่ฮู้ตื่น อย่าได้หลับฟวงเฟ้อ ละเมอฝันกอมฝัน ศาสนาเฮานั้นคือคำสั่งของพระองค์ เป็นคำสอนของเฮา เพิ่นได้เทศน์ท่านไว้ เพิ่นหนีไปเมืองฟ้านิรพานนั้นบ่อนพุ้นแล้ว ยังตั้งแต่คำสอนเป็นหนทางคิงนิ่ง ให้เฮาได้ไต่เดิน เฮาจึงได้พากันเอิ้นเรียกชื่อศาสนา มีผู้ว่าจาสอนชื่อพระองค์แทนไว้ มีพระสงฆ์ทรงไว้ พระวินัยไว้อยู่ รักษาขังกระตูสิกขาข้อเพิ่นสอน ศาสนามันบ่ฮ้อน เหมือนดังไฟมาไล่กัน มันก็เย็นคือลม ซุ่มเริงอยู่คือน้ำ ศาสนาเปรียบประมาคือน้ำ ให้ปวงชนได้ลงอาบ มันบ่ยากดีๆ ก็คือน้ำใสสง